สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจด้วยกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่ออะไรคือเคล็ดลับ อะไรคือเบื้องหลังของการเป็นคนที่ใคร ๆ ก็อยากเข้าหา แบบว่าดูน่าคบหาสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้ง่ายๆอะค่ะ เราจะดึงเอาแก่นความรู้จากหลาย ๆ ที่เลย ทั้งบทความจิตวิทยาคำแนะนำเรื่องการสื่อสารเอ่อมีเอกสารเชิงปฏิบัติด้วย แล้วก็คลิปวิเคราะห์เชิงลึกที่เรารวบรวมมาค่ะ
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลนี่หลากหลายมากเลยครับ มีทั้งจากแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เราคุ้นๆกันอยู่แล้ว อย่าง Mission to the Moon Best Playhouse Brand Think แล้วก็มี จี คิว Thailand iStrong สนุก ดอท คอม ด้วยนะครับ แล้วก็มีส่วนที่เอ่อเจาะลึกลงไปหน่อยจากเอกสารอบรมด้านเทคนิคการสร้างความสัมพันธ์ อันนี้น่าจะเกี่ยวกับงานสังคมสงเคราะห์โดยตรงเลย แล้วก็มีการวิเคราะห์จิตวิทยาการสร้างเสน่ห์จากช่อง The Library ด้วยครับ น่าสนใจมาก
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการกลั่นกรองเอานิสัย ทักษะ แล้วก็หลักคิดสำคัญสำคัญที่มันอาจจะดูกระจัดกระจายอยู่ในแหล่งข้อมูลต่างๆนะคะ เอามาทำให้มันเป็นภาพที่ชัดเจนขึ้น ว่าจริง ๆ แล้วอะไรคือองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้คนเราเชื่อมต่อกันได้ดีขึ้น สร้างความประทับใจแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์มัน work จริง ๆ ค่ะ
ซึ่งจริง ๆ เรื่องนี้มันไปไกลกว่าแค่เรื่องเข้าสังคมเก่งนะครับว่าไหม
ใช่ค่ะ
มันเกี่ยวกับการรู้จักตัวเองด้วย การสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพเอ่อซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นมาก ๆ ในชีวิตเลยนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือความสัมพันธ์ส่วนตัว หรือแม้แต่การเข้าใจคนรอบข้างให้ดีขึ้นด้วยซ้ำไปซ้ำ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลยดีไหมคะ เรื่องการเปิดเผยตัวเอง ดูเหมือนจะเป็นก้าวแรกที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ จากข้อมูลที่เรามีอย่างใน Mission to the Moon เขาพูดถึงว่าการค่อยๆ เผยเรื่องของเราทีละนิดทีละนิด
อืม ครับ
มันเหมือนเป็นการหยอดหยอดๆกระตุ้นให้อีกฝ่ายอยากรู้เรื่องเรามากขึ้นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ครับ มีข้อมูลทางจิตวิทยาสนับสนุนด้วยนะ อย่างงานวิจัยที่เขาอ้างถึงในบทความนั้น บอกว่ายิ่งเรากล้าเปิดใจ คือเปิดใจอย่างเหมาะสมนะครับ ไม่ใช่ทั้งหมด
ค่ะค่ะ
ก็ยิ่งสร้างความรู้สึกใกล้ชิดผูกพันกันได้มากขึ้นจริง ๆ ครับ แต่ก็ต้องระวังเหมือนกัน อย่างที่ Mission to the Moon เตือนไว้ว่า อย่าเทหมดหน้าตักในครั้งแรก มันอาจจะทำให้อีกฝ่ายเอ่ออึดอัด
อืม อึดอัดใช่ค่ะ
หรือมองว่าเราดูไม่มีขอบเขตเอาซะเลย กลายเป็นดูไม่น่าไว้ใจไปอีกแบบหนึ่งได้เหมือนกัน
จริงด้วยค่ะ ความพอดีนี่สำคัญจริง ๆ เนาะ แล้วนอกจากการเปิดเผยเรื่องตัวเองแล้ว การถามกลับเพื่อแสดงความสนใจในตัวอีกฝ่ายก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ ตัวอย่างคำถามที่ Mission to the Moon ยกมาอย่าง คราวก่อนที่คุยกันเห็นบอกว่ามีเรื่องเครียดๆอยู่ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นไหมคะ อะไรแบบนี้
ครับผม
คำถามแบบนี้มันแสดงให้เห็นว่าเราใส่ใจจริง ๆ นะ ไม่ใช่แค่คุยไปเรื่อยๆ มันช่วยยกระดับบทสนทนาได้เยอะเลยค่ะ
ใช่ครับ ประเด็นเรื่องการเปิดเผยตัวเองอย่างพอเหมาะพอดีเนี่ย มันเชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องความแท้จริง หรือ authenticity ที่ทาง จี คิว Thailand พูดถึงได้ดีเลยครับ คือการที่เราเข้าใจคุณค่าหลักหรือ core values ของตัวเองจริง ๆ แล้วก็กล้าที่จะแสดงออกอย่างสอดคล้องกัน ทั้งความคิดคำพูด การกระทำคนที่ดูจริงแท้แบบนี้มักจะน่าเชื่อถือโดยธรรมชาติเลยครับ มันตรงข้ามกับการพยายามสวมหน้ากากสังคม เพื่อให้คนอื่นยอมรับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งสุดท้ายแล้วมันเหนื่อยแล้วก็ทำให้เราห่างเหินจากตัวตนจริง ๆ ของเราไป
อืม เข้าใจเลยค่ะ แล้วเรื่องบุคลิกภาพล่ะคะ มีส่วนช่วยสร้างความน่าไว้วางใจตั้งแต่แรกเจอหรือเปล่าคะ อย่างที่ Brand Think พูดถึง agreeableness หรือความเห็นอกเห็นใจ เป็นมิตร ชอบช่วยเหลือ คนที่มีลักษณะนี้เยอะๆ มักจะทำให้คนอื่นรู้สึกสบายใจ ปลอดภัย เวลาอยู่ใกล้ๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ agreeableness นี่สร้างความรู้สึกปลอดภัยทางใจได้ดีมากจริง ๆ ครับ แล้วก็อีกข้อที่ Brand Think ชี้ให้เห็นและสำคัญไม่แพ้กันเลยนะ คือ conscientiousness
Conscientiousness.
ครับ หรือความมีจิตสำนึก ความรับผิดชอบ การมีแบบแผน คนลักษณะนี้จะดูน่าเชื่อถือมาก เพราะการกระทำของเขามันแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจ ความรับผิดชอบ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของความไว้วางใจเลยครับ คนแบบนี้คือคนที่เรารู้สึกว่า เออ พึ่งพาได้จริง ๆ นะ
พอพูดถึงความสัมพันธ์แล้วการสื่อสารนี่ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ นะคะ โดยเฉพาะทักษะการฟัง ดูเหมือนจะถูกเน้นย้ำในหลาย ๆ แหล่งข้อมูลเลย อย่าง Base Playhouse นี่เน้นเรื่อง active listening หรือการฟังเชิงรุกมาก ๆ บอกว่ามันไม่ใช่แค่หูได้ยินเสียงนะ แต่คือการฟังแบบตั้งใจจริง ๆ ใส่สมาธิทำความเข้าใจทั้งสิ่งที่เขาพูด แล้วก็เอ่อความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ด้วย แล้วก็ตอบสนองให้เขารู้ว่าเราฟังอยู่จริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งการตอบสนองที่ว่าก็มีหลายแบบนะ อาจจะเป็นการถามคำถามเพื่อให้เข้าใจลึกขึ้น การพยักหน้า สบตา หรือแม้แต่การใช้ภาษากายอื่น ๆ ที่แสดงว่าเรากำลังจดจ่ออยู่กับเขาจริง ๆ ไม่ใช่วอกแวกหรือคิดเรื่องอื่นอยู่
ค่ะ
Base Playhouse ยังชี้ด้วยว่าทักษะนี้ในที่ทำงานนี่ประโยชน์เยอะมากเลยครับ ช่วยลดความขัดแย้ง ความเข้าใจผิดทำให้ทีมเวิร์กดีขึ้น ประสิทธิภาพงานก็ดีขึ้นตามไปด้วยนะครับ
ฟังดูแล้วสอดคล้องกับคำแนะนำจาก Mission to the Moon เลยค่ะ ที่บอกว่าเวลาคุยกับใครควรให้ความสำคัญกับคนตรงหน้าจริง ๆ เช่น ลองวางโทรศัพท์ลง สบตาเป็นระยะระยะ หรือพยักหน้าตอบรับบ้าง มันเป็นการให้เกียรติแล้วก็ส่งสัญญาณว่าเราใส่ใจเขาอยู่นะคะ
ใช่ครับ ถ้าจะลงรายละเอียดของ Active Listening ให้ชัดขึ้นเนี่ย Base Playhouse เขาแยกองค์ประกอบไว้ประมาณนี้ครับ หนึ่ง. คือการสังเกต ไม่ใช่แค่ฟังคำพูด แต่ดูสีหน้าท่าทาง ภาษากายด้วย
อืม
สอง. คือการจับประเด็นสำคัญ แล้วอาจจะตั้งคำถามเพื่อขยายความ หรือสะท้อนสิ่งที่เราเข้าใจกลับไป และ สาม ที่สำคัญมาก คือการพยายามเข้าใจในมุมมอง และความรู้สึกของเขา หรือที่เรียกว่า empathetic listening
Empathic listening
ครับ ซึ่งทำให้คนพูดรู้สึกว่าได้รับการยอมรับและก็เข้าใจอย่างแท้จริงเลยครับ
อ้างใน Mission to the Moon บอกว่า การสบตาอย่างเหมาะสมเนี่ยช่วยให้เราดูมีความสามารถ น่าเชื่อถือ แล้วก็ทำให้อีกฝ่ายจดจำเราได้ดีขึ้นด้วย ใครที่ไม่ค่อยกล้าสบตาตรงๆ เขาแนะนำให้ลองมองไปที่ระหว่างคิ้ว หรือสันจมูกแทนก็ได้นะคะ จะช่วยลดความประหม่าลงได้
แน่นอนครับ ฟังเก่งแล้วการพูดก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ แหล่งข้อมูลอย่าง iStrong เขาแนะนำเรื่องการพูดเชิงบวก ซึ่งอันนี้ไม่ใช่การโลกสวยนะครับ แต่คือการพยายามมองหาแง่ดี ให้กำลังใจ หรือเสนอทางออก แทนที่จะไปตอกย้ำปัญหา
อืมอืมค่ะ
การพูดถึงคนอื่นในแง่ดี ก็ช่วยสร้างบรรยากาศที่น่าอยู่ทำให้คนฟังรู้สึกดีกับเราไปด้วยนะครับ
น้ำเสียงก็มีผลเยอะมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งสนุก .com และ iStrong ต่างก็แนะนำให้ใช้น้ำเสียงที่นุ่มนวล ฟังชัดเจน ไม่แข็งกระด้าง หรือพูดจาเหน็บแนมประชดประชัน เพราะมันส่งผลต่อความประทับใจแรกอย่างมากเลยค่ะ
ใช่เลยครับ และมีเทคนิคเล็ก ๆ แต่ทรงพลังมากที่ Mission to the Moon พูดถึงคือการจำและเรียกชื่อครับ
อ๋อ จำชื่อ
ครับ เขาอ้างคำพูดของเดลคาร์เนกี้เลยนะ ปรมาจารย์ด้านความสัมพันธ์ที่ว่าชื่อของคนคนหนึ่ง คือเสียงที่ไพเราะและสำคัญที่สุดสำหรับคนคนนั้น การที่เราจำชื่อใครได้ และเรียกเขาอย่างถูกต้อง มันแสดงถึงความใส่ใจจริง ๆทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองสำคัญ
จริงค่ะ
เทคนิคคืออาจจะลองเรียกชื่อเขาสักครั้งสองครั้งในบทสนทนาช่วงแรก ๆ เพื่อช่วยจำครับ
ค่ะ แล้วก็การไม่พูดเรื่องแง่ลบ นินทาว่าร้ายคนอื่น ที่ Mission to the Moon แนะนำก็ดูจะเชื่อมโยงกับบุคลิกภาพ agreeables ที่ Branding พูดถึงนะคะ คือคนที่น่าคบหาส่วนใหญ่มักจะไม่ใช่คนที่ชอบตัดสิน หรือเอาเรื่องคนอื่นมาพูดในทางเสียหาย ซึ่งมันทำให้คนอื่นรู้สึกปลอดภัย สบายใจที่จะคุยด้วยเนอะ
ใช่ครับ ใช่เลย เรื่องการสื่อสารนี่มีรายละเอียดเยอะจริง ๆ ในเอกสารเทคนิคการสร้างความสัมพันธ์เนี่ย มีการสรุปเทคนิคที่น่าสนใจไว้เป็นตัวย่อว่า RALL ด้วยครับ
R A L L ย่อมาจากอะไรคะ
กันเอง A คือ asking การใช้คำถามอย่างมีทักษะ เพื่อให้ได้ข้อมูลและความเข้าใจ L คือ listening การฟังอย่างตั้งใจที่เราคุยกันไปเยอะแล้ว และ R ตัวสุดท้ายคือ restatement คือการทวนคำพูดหรือสรุปประเด็น
อ๋อ การทวนคำพูด
ครับ เพื่อยืนยันความเข้าใจ แล้วก็แสดงว่าเราฟังอยู่จริง ๆ ซึ่งมันก็เป็นการรวบรวมหลักการสำคัญสำคัญที่เราคุยกันมาได้ดีเลยครับ
ครบถ้วนเลยค่ะ คราวนี้ลงมาดูเรื่องบุคลิกภาพกันบ้างดีไหมคะ เหมือนเป็นเสน่ห์ที่มองไม่เห็น แต่ส่งผลต่อการดึงดูดใจคนได้อย่างมากเลย Brand Things ได้อธิบายกรอบที่นักจิตวิทยาใช้กันคือ Big Five Personality Traits หรือบุคลิกภาพ ห้า องค์ประกอบหลัก ไม่ทราบว่าพอจะอธิบายคร่าวๆได้ไหมคะว่า แต่ละด้านคืออะไรบ้าง
ได้ครับ หลักๆก็จะมี ห้า อย่างนะครับ หนึ่ง. Extroversion หรือการแสดงตัว คนที่คะแนนสูงก็จะชอบเข้าสังคม เปิดเผย มีพลังงานเยอะเวลาอยู่กับคนอื่น
ค่ะ
สอง. Agreeableness ความเห็นอกเห็นใจ อันนี้คือคนที่อบอุ่น เป็นมิตร เห็นอกเห็นใจผู้อื่น ชอบช่วยเหลือ
อืม ค่ะ
สาม. Conscientiousness ความมีจิตสำนึก คนที่คะแนนสูงจะมีระเบียบวินัย รับผิดชอบทำตามแผน น่าไว้วางใจ
ค่ะ
สี่. Neuroticism หรือความไม่มั่นคงทางอารมณ์ อันนี้จะวัดแนวโน้มความวิตกกังวล ความเครียดอารมณ์อ่อนไหว คือคนที่คะแนนต่ำในด้านนี้นะครับ หรือมี emotional stability สูง จะค่อนข้างใจเย็น มั่นคง จัดการความเครียดได้ดี
อ๋อ คะแนนต่ำจะดีกว่าในแง่นี้
ใช่ครับ ในแง่ความมั่นคงทางอารมณ์ และ ห้า. Openness to experience การเปิดรับประสบการณ์ คนที่คะแนนสูงจะมีความคิดสร้างสรรค์ ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไม่ค่อยยึดติดกับกรอบเดิมๆ ครับ
ขอบคุณค่ะ ฟังดูแล้วแต่ละด้านก็ส่งผลต่อความน่าคบหาในแบบของตัวเองเลยนะคะ
ใช่เลยครับ อย่าง extroversion ก็ทำให้ดูเข้าถึงง่าย เป็นมิตร agreeability นี่ชัดเจนเลยทำให้คนรู้สึกดี ปลอดภัย อยากอยู่ใกล้ เพราะดูเป็นคนเข้าใจไม่ตัดสินใคร ซึ่งก็เชื่อมกับ empathetic listening ที่เราพูดถึงไป
ใช่ค่ะ
ส่วน neuroticism ที่ต่ำ หรือความมั่นคงทางอารมณ์สูง ก็ทำให้คนที่อยู่ด้วยรู้สึกสบายใจ ไม่ต้องเกรงว่า เอ๊ะ เดี๋ยวจะอารมณ์ดี เดี๋ยวจะอารมณ์ร้าย
เข้าใจเลยค่ะ
และ openness ก็ทำให้เป็นคนน่าสนใจ มีเรื่องใหม่ๆ มาชวนคุย ไม่น่าเบื่อนั่นเองครับ
การเข้าใจบุคลิกภาพตามแนวคิด Big Five นี้ก็น่าจะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นด้วยนะคะ อย่างที่ จี คิว Thailand แล้วก็เอกสารงานสังคมสงเคราะห์ เน้นเรื่อง self awareness หรือการตระหนักรู้ในตนเอง รวมถึงการยอมรับความแตกต่างหลากหลายของคนอื่นด้วยค่ะ
ถูกต้องครับ การเข้าใจตัวเองเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมาก แล้วพอเราเข้าใจว่าคนเรามีบุคลิกภาพที่แตกต่างกัน เราก็จะตัดสินคนอื่นน้อยลง แล้วก็เอ่อปฏิสัมพันธ์กับคนที่ต่างจากเราได้ดีขึ้นด้วยครับ
นอกจากนี้ในแหล่งข้อมูลอย่างสนุก .com ก็มีเคล็ดลับที่ดูทำตามได้ง่าย ๆสำหรับการเพิ่มเสน่ห์ด้วยนะคะ อย่างเช่น ยิ้มบ่อยๆ อย่างจริงใจ ไม่ใช่ยิ้มฝืนๆ
ครับ อันนี้สำคัญ
เป็นผู้ฟังที่ดี
อันนี้ตรงกับ active listening เป๊ะเลย
ใช่ค่ะ พูดจาด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนน่าฟัง ดูแลตัวเองให้ดูดี สะอาดสะอ้าน บุคลิกภาพโดยรวม ซึ่ง iStrong ก็เน้นเรื่องนี้เหมือนกัน
ครับ เรื่องรูปลักษณ์ภายนอก
มีความมั่นใจแต่ไม่ใช่หยิ่งยโส มีทัศนคติบวก มองโลกในแง่ดี แสดงความจริงใจ ความเมตตาต่อคนอื่น มีอารมณ์ขันบ้าง แต่ต้องรู้กาลเทศะ
อืมอืม
ใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ เช่นจำชื่อจำวันเกิด หรือเรื่องที่เขาเคยเล่าให้ฟังได้ แล้วก็กล้าที่จะชมเชย หรือให้กำลังใจคนอื่นอย่างจริงใจค่ะ
ถ้าลองสังเกตดูนะครับ เคล็ดลับพวกเนี้ยจริง ๆ แล้วมันสะท้อนหลักการที่เราคุยกันมาก่อนหน้านี้เลยนะ
จริงด้วยค่ะ
การยิ้มก็คือภาษากายเชิงบวก ความมั่นใจก็มาจากรู้จักและยอมรับตัวเอง หรือ authenticity ที่ว่า ทัศนคติบวกก็แสดงออกผ่านการพูดเชิงบวก ความจริงใจความเมตตาก็คือแก่นของ agreeableness นั่นเอง
โอ้โห ใช่เลย
การเป็นผู้ฟังที่ดีก็คือ active listening ที่เราเน้นกันมาตลอดครับ
ทุกอย่างมันเชื่อมโยงในหมดเลยนะคะ ทีนี้มีอีกประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ แต่ก็อาจจะซับซ้อนขึ้นมานิดหน่อย คือเรื่องจิตวิทยาแห่งการโน้มน้าวใจหรือ seduction ที่ช่อง The Library วิเคราะห์ไว้ ซึ่งเขาย้ำว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องชู้สาวนะ แต่เป็นศิลปะและจิตวิทยาในการสร้างอิทธิพลดึงดูดใจคนในหลากหลายสถานการณ์เลยค่ะ
ใช่ครับ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยครับ ก่อนจะไปถึงวิธีการโน้มน้าวเนี่ย The Library เขาเริ่มต้นด้วยการชี้ให้เห็นถึงลักษณะนิสัยที่ทำลายเสน่ห์ก่อน หรือที่เขาเรียกว่า anti-seducer traits ซึ่งน่าสนใจ เพราะมันคือขั้วตรงข้ามของสิ่งดีๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเลยครับ
มีอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัด ๆ ได้ไหมคะ
เขา list ไว้ แปด อย่าง แต่ถ้าจะสรุปเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ นะครับ ก็อาจจะเป็นพวกที่แสดงออกถึงความต้องการที่มากเกินไป หรือความไม่มั่นใจ เช่นพวกใจร้อนรอคอยไม่เป็น the brute หรือพวกที่ดูหิวกระหาย เปิดรับทุกอย่างเร็วเกินไปจนดูเหมือนขาดความมั่นใจ the suffocator
อืม นึกภาพออกเลยค่ะ
อีกกลุ่มคือพวกที่ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลาง หรือมีทัศนคติลบ เช่น พวกชอบตัดสิน ไม่ยืดหยุ่น the moralizer พวกขี้เหนียว ไม่กล้าให้ the tightwad พวกที่พูดแต่เรื่องตัวเองไม่ฟังใคร the windbag หรือพวกที่ชอบทำตัวเป็นเหยื่อ โทษแต่คนอื่น the reactor
โอ้โห แต่ละอย่าง
ครับ และสุดท้ายคือพวกที่ขาดความใส่ใจในสังคม เช่น พวกที่กังวลแต่ภาพลักษณ์จนไม่เป็นตัวเอง the bumbler หรือพวกที่หยาบคายไม่รู้กาลเทศะ the vulgarian ครับ
โห ฟังแล้วรู้สึกได้เลยว่า อยู่ใกล้คนแบบนี้แล้วพลังงานหดหายจริง ๆ ค่ะ แล้วในทางกลับกัน The Library เขามีพูดถึงบุคลิกของผู้โน้มน้าวใจ หรือ seducer types ที่ประสบความสำเร็จไหมคะว่ามีลักษณะเด่น ๆ แบบไหนบ้าง
มีครับ เขามีจำแนกไว้หลายประเภทเลย แต่ละแบบก็ใช้เสน่ห์ต่างกันไป ถ้าให้ลองยกตัวอย่างสักสองสามแบบที่เห็นภาพชัดๆ นะครับ อาจจะมีเอ่อ The Charmer ครับ คนประเภทนี้เก่งมากในการทำให้คนอื่นรู้สึกดีกับตัวเอง เขาจะช่างสังเกต ใส่ใจ ให้ความสำคัญกับคนตรงหน้า ทำให้คนรู้สึกพิเศษ ปลอดภัย สบายใจเมื่ออยู่ใกล้
เหมือนใช้ active listening กับ empathy ขั้นสูงเลยนะคะ
ๆ ใช่เลยครับ คล้ายๆกันเลย แล้วก็มี The Ideal Lover คนกลุ่มนี้จะสร้างแรงบันดาลใจ ชวนฝัน เขามีอุดมคติบางอย่างที่น่าหลงใหลทำให้คนอื่นรู้สึกว่า ถ้าได้ร่วมทางไปด้วย ชีวิตจะมีความหมาย หรือไปถึงจุดที่ดีขึ้นได้ เป็นเสน่ห์จากวิสัยทัศน์
อืม ดูน่าค้นหา
ครับ และอีกแบบคือ the natural พวกนี้จะดูใสซื่อ เป็นธรรมชาติไม่ปรุงแต่งจนเกินไป ทำให้คนอื่นรู้สึกเอ็นดู อยากปกป้อง อยากดูแล เสน่ห์ของเขามาจากความดูจริงใจไม่ซับซ้อนนี่แหละครับ
แต่ละแบบก็มีเสน่ห์ที่แตกต่างกันจริง ๆ นะคะ แล้วกระบวนการโน้มน้าวใจ หรือ seductive process ที่ The Library อธิบาย มีขั้นตอนหลักๆ อย่างไรบ้างคะ
เขาแบ่งเป็น สอง ขั้นตอนใหญ่ ๆ ครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง สร้างความสนใจและความปรารถนา create interest and desire เริ่มจากเลือกเป้าหมายที่เหมาะสม choose the right one คือรู้ว่าเราอยากจะสร้างสัมพันธ์ หรือโน้มน้าวใคร ไม่ใช่หว่านไปเรื่อย
ค่ะ ต้องชัดเจน
ใช่ครับ แล้วก็ใช้การเข้าหาโดยอ้อม indirect approach ทำให้ดูไม่คุกคาม ไม่จงใจเกินไป สร้างความสบายใจและความอยากรู้ อาจจะใช้หลักจิตวิทยาสร้างให้ตัวเองดูเป็นที่ต้องการ create the triangle zone คือทำให้ดูเหมือนว่ามีคนอื่นสนใจเราอยู่ หรือสิ่งที่เรามีนั้นมีคนอื่นก็อยากได้ มันทำให้เราดูมีค่า น่าสนใจขึ้นมาได้
อ๋อ หลักการนี้น่าสนใจค่ะ
ครับ ขั้นตอนที่ สอง สร้างความรู้สึกดีและความผูกพัน create pleasure and depend upon ก็คือทำให้เขาสงสัยใคร่รู้ keep them curious อย่าเพิ่งเปิดเผยทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเองเร็วเกินไป ให้เขารู้สึกอยากค้นหาเราต่อ
ค่อยๆ เปิดเหมือนตอนแรกที่คุยกันเลยนะคะ
นั้นไม่ใช่พูดแต่เรื่องที่เราอยากพูด และสุดท้ายใส่ใจในรายละเอียดและอยู่กับปัจจุบัน pay attention to detail อันนี้คือหัวใจเลยครับ กลับไปที่ active listening การสังเกต การแสดงความใส่ใจเล็กๆ น้อยๆ และการให้พลังงานบวกกับคนตรงหน้าอย่างเต็มที่
ฟังดูแล้วเทคนิคเหล่านี้ต้องใช้อย่างมีสติ และมีจริยธรรมมาก ๆ เลยนะคะ เพราะอาจจะกลายเป็นการควบคุมหรือหลอกลวงได้เหมือนกัน
ถูกต้องที่สุดครับ The Library เองก็เน้นย้ำประเด็นนี้ ว่าเป้าหมายควรเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น สร้างความเข้าใจ หรือโน้มน้าวในทางที่สร้างสรรค์ โดยให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไม่ใช่เพื่อเอาเปรียบหรือบงการใครครับ อันนี้สำคัญมาก
เอาละค่ะ ดิฉันว่าเราได้เจาะลึกกันมาพอสมควรแล้วนะคะ จากทั้งหมดที่คุยกันมา ถ้าจะสรุปแก่นสำคัญของการเป็นคนน่าคบหา สร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้ ก็คงจะเป็นการผสมผสานกันของหลาย ๆ อย่างเลย ทั้งการรู้จักและยอมรับตัวเอง self awareness and authenticity ทักษะการสื่อสารโดยเฉพาะการฟังอย่างลึกซึ้ง active listening การใช้ภาษาและการแสดงออกในเชิงบวก การเข้าใจบุคลิกภาพทั้งของตัวเองและคนอื่น และก็การตระหนักถึงหลักจิตวิทยาเบื้องหลังปฏิสัมพันธ์ของมนุษย์ด้วยค่ะ
ใช่ครับ สรุปได้ดีมากเลยครับ จริงๆ แล้วหัวใจของมันอาจจะอยู่ที่การทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเมื่อเขาอยู่กับเราหรือคุยกับเราแล้วเนี่ย เขารู้สึกว่าได้รับการรับฟัง ได้รับการเข้าใจ มีคุณค่าและรู้สึกสบายใจปลอดภัยนั่นเองครับ
มีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายเป็นการบ้านให้กลับไปคิดต่อไหมคะ
อืม อยากจะชวนคิดต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันครับว่า แม้เทคนิคและทักษะต่างๆ ที่เราพูดถึง ทั้งการฟัง การพูด การเข้าใจบุคลิกภาพ หรือแม้แต่กลยุทธ์การโน้มน้าวใจ มันจะเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์นะครับในการสร้างความเชื่อมโยง แต่ความสัมพันธ์ที่มันจริง และยั่งยืนจริง ๆ เนี่ย น่าจะต้องการมากกว่าแค่เทคนิค มันต้องการความแท้จริงจากข้างใน อย่างที่ จี คิว Thailand พูดถึง และก็ต้องการการเคารพในความเป็นมนุษย์ของอีกฝ่าย อย่างที่หลักการในเอกสารงานสังคมสงเคราะห์ได้เน้นย้ำไว้นะครับ
เป็นประเด็นที่ลึกซึ้งและสำคัญมากเลยค่ะ
คำถามสุดท้ายที่อยากฝากไว้ให้ลองขบคิดกันดูเล่น ๆ ก็คือ แล้วตกลงเคล็ดลับที่สุดยอดที่สุดของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี มันอยู่ที่ไหนกันแน่ มันอยู่ที่การฝึกฝนทักษะต่างๆ ให้เชี่ยวชาญ หรืออยู่ที่การบ่มเพาะคุณลักษณะนิสัยที่ดีงามจากภายใน เช่น ความเห็นอกเห็นใจ empathy ความจริงใจ ความเคารพ หรือจริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นสิ่งที่ต้องพัฒนาควบคู่กันไปทั้งสองอย่าง ลองนำคำถามนี้กลับไปทบทวนดูนะครับ บางทีคำตอบอาจจะอยู่ในประสบการณ์ของแต่ละคนเองก็ได้ครับ